ค่ะ
บ่ายๆแบบนี้มาเต้นดีกว่าค่ะ
อ่ะมา
ขอลุกขึ้นยืนนะคะ
อ่ะได้เลยจ้า
หนึ่งสองสามเริ่ม one two three จัดจัดดัดเอ้าจัดจัดดัดดัดวู้จัดจัดดัด
ไปจัด จัดจัด จัด จัด อ่ะจัดจัดจัด
จัดจัดดัดดัดวู้
พี่เป้ยปานวาด
นี่ เฮ้ยบ้าบอ
เฮ้ย
สมัยหนึ่งยุคหนึ่งก็เหมือนอยู่เด้
อ่า
อคุณผู้ชมคะที่เล่ามาทั้งหมดจะพูดถึงคุณเป้ยปานวาดเนี่ยแหละค่ะเขามาที่ไทยรัฐทีวีของเราก็เลยคว้ามาสัมภาษณ์เลยนิดนึง
ค่ะ ขวัญรู้ว่าไม่เชื่อแต่เก็บอาการนิดนึง
จริงๆสมัยก่อนเดินมาเขาแบบไหนแจ็คไหนเป้ย
อุ้ย
โอ้ย โมโหเขาเอาอะไรมามั่นใจวะ
ฟังข่าวเป้ยก่อนฟัง
กลับมาก่อน
อ๋อโอเค
ข่าวเป้ยก่อนคือปีใหม่ที่ผ่านมานางไปญี่ปุ่น
ค่ะ
เอาเห
กับ
เออ
รอ
ครอบครัวเนี่ยนางกลับมาแล้วนางสดใส
เฮ้ยก็เหมือน
สวย
มาก
จริงๆนะเนี่ย
น่ะสาบานนะเพื่อน
เนี่ยมันหลักฐานคาจออยู่
อ่ะเล่าข่าวอย่าสนใจโฟกัสตรงนั้นคืออย่างนี้ความเป้ยก็คือสวยมากคือปีใหม่ก็จะต้องสวยไปทุกปีปีไหนปีใหม่ยังไงก็ต้องแบบ
เออเออโอเค ค่ะ
comeback กลับมา
ค่ะ
เขาสวย
แบบว่า ปังจริงๆนะคะที่สำคัญค่ะหลังปีใหม่ก็จะมีผลงานผ่านหน้าจออีกหลายเรื่องนะคะหนึ่งเรื่องที่เป้ยแบบภูมิใจนำเสนอมากก็คือละครกับแม่แอฟซึ่งเรื่องนี้นะคะก็ได้เล่นกับพ่อพญานาคด้วย
ค่ะ อะไรจ๊ะ อ๋อ เฮ้ยใครอ่ะ
ไม่ต้องตกใจเป็นหนุ่มตรีไงเขาเคยเล่นเป็นพญานาคนะคะซึ่งเป้ยบอกเลยนะคะว่าเอ้าใดๆเวลาเข้าฉากนะคะน้ำลายไหลย้อยเลยทีเดียว
อ๋อ อ๋อ
มันเหตุเกิดอะไรเกิดขึ้นนะคะเอาเป็นว่าไปฟังสาวเป้ยดีกว่าค่ะ
ค่ะ
ไปญี่ปุ่น
พร้อมพร้อมหน้าเลย
พร้อมหน้าเลยค่ะสามีก็เลยไปด้วยอะไรอย่างงี้
ค่ะ คุณสามีหล่อเหมือนเดิมนะคะไม่ค่อยได้เจอ
โอ้ยขอบคุณค่ะเอาเลยมาหล่อแหม
หลังจากปีใหม่ผลงานการแสดงจะได้ติดตามอะไรบ้างคะ
ก็ตอนนี้มีถ่ายละครอยู่เรื่องหนึ่งค่ะเล่นกับคุณแอฟทักษอรเลยนะคะ
อืมอืม อ่า
คดีรักล้างค่ะมีน้องตรีด้วยค่ะ
ใช่ไหม ซิกแพคแน่นนะ
แน่นมากเลยน้ำลายไหลทุกครั้งที่เห็นนะ
อื
แน่นมากเลยนี
ม ดีนะพระเอกของเรื่องไม่มาด้วยไม่งั้นคนเก็บอาการไม่ได้คือพี่แจ๊กกะลีน
่ค่ะ อ๋อ อุ๊ยแต่ว่าใดๆก็คือเป้ยสวยมากเห็นไหมเทียบกันเทียบ
ค่ะ สวยๆจริงๆ
อ่
กันแบบอ่า
อ่ะกล้องจับเลยนี่ถ้าไม่กล้าไม่ให้ซูมคู่นะ
า คือเหมือนมากสีเสื้อคล้ายๆเหมือนมากเลย
เออใช่
หมายหมายถึงหน้าตาสิไม่คล้ายเหรอ
เอาเราโอเคโอเค
เอออย่าดับฝันเพื่อน
เออ
โอเค
เป็นแรงบันดาลใจเห็นเป้ยสวยแล้วก็ต้องสวยบ้าง
ใช
เราต้องสวยเราต้องเซ็กซี่เราต้องพันปี
่
โอ
เออ
อืม
้พันปีไม่ไหว